ณชาเกมอะไรนะ
กาโบโกกา
กาโบ โตกา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ณัชชาPONY Channel
วันนี้ณชามีเกมมาแนะนำเพื่อน
ไม่ เลยค่ะทุกคน
ๆมันเก่าหรือยังเกมนี้นะ
มันไม่รู้อ่ะทุกคนไม่
เอาวันนี้เล่นก่อนนะเราค่อยซื้อนะดู
อ้าว
พาเพื่อนๆเล่นก่อน
โอเค
มันคือเกมอะไรมันทำยังไง
มันต้องซื้อด้วยเหรอ
กาโบโกกา
มันมีสร้างด้วยใช่ไหมนี่
ใช่
ไอที่เป็นลูกคอน
ก็กดสร้างไปเลยนะ
อ่ะกดสร้างไปเลย เอาเลือกแผนที่สวยๆเอาทำเลดีๆเอาตรงนี้
แล้ว เอาอันนี้ดีกว่า สวยมากเลย ก่อสร้าง
โอ้โหสร้างเร็วมาก
และเราก็เข้าไปในนั้นเลย
เข้าไปในบ้านหลังนี้
และเราก็ไปแต่งแบบกัน
อ๋อแต่งบ้านกัน
แต่ง บ้านแต่ง เราต้องกดนี่และ ทิ้ง
เฮ้ยอย่าไปทิ้งมันสิทิ้งทำไม
ก็ทิ้งสิ มันไม่ใช่อันนั้นของมัน
ทิ้งทำไม
โอเคเรามาเริ่มกันทิ้งก่อนทำใหม่
เอาทิ้งหมดเลยเหรอ <laughs> โอ้โห โอ้โห
ห้องน้ำนี่ก็เลยเนาะ ไม่
<laughs> เอาทิ้งหมดเลยเหรอลูก แต่งใหม่เหรอ
ใช่
อือหือ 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 ไม่เหลืออะไรเลยเป็นบ้านว่างๆเลย
โอเค ทุกคน วันนี้เราจะมา
เตียงนอน
ทำ เตียงนอนนะครับ
เตียงกี่ชั้นเนี่ย สองตัว
ผมไม่เอา
ไม่เอาเตียงสองชั้นนะไว้นอนกับน้อง
ไม่
เตียงนี้ก็ทิ้งเลย เตียงเล็กเตียงเดียวนี่
เอาสองชิ้น
โอ้โหสองชั้นสองตัวเลย
และอันนี้ก็เดี๋ยวไม่
ตัวเดียวเพราะว่ามันรกบ้าน
เดี๋ยวต้องมีสมาชิกเยอะมากเลย
เอามาไว้ตรงกลางห้อง
แล้วเราก็
เอาเตียงนอนมาไว้ตรงกลางดีไหม
มาทำห้องน้ำกัน ทุกคนก็แบบ
ก็เหมือนเดิม
ทำห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ดีกว่ามั้ง
โหเสียงน้ำมาจากไหน
อืม
ชักโครกหน่อยนะ
อืมอ๋ออ๋อข้างกัน
โอเคแล้วก็นี่
แต่งตามใจเลย มีกระจกด้วย
กดก็ไม่ได้
อืม
กด ได้ เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ก่อน เดี๋ยว
เอา
สลับกันนะ อ่ะแล้วเราก็ มาทำผล และ
ทำความสะอาดเหรอ
ไม่ ทำ ก็เก็บไว้ในถังเก็บ
อ๋อเก็บไว้ในถังแล้วก็
เสร็จแล้ว
เอาไว้ข้างนี้
เดี๋ยวเราต้องเทน้ำยาไว้ก่อนนะ
เทน้ำยาล้างห้องน้ำมาเหรอ
เทน้ำยา
เทเสร็จแล้ว
เทเสร็จแล้วก็ทิ้ง กระจกกระจก
จึกไม่ออกอ่ะ
อ้าว
อ๋อ
ต้องสลับกัน
เอาชักโครกไว้ทางนี้ดิ
ฉีกแล้ว แล้วเราก็มาทำ เขาเรียกว่า ตึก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  แล้วเราก็ นี่แป้งแป้งแป้งเฮ้ย
ชั้ นอยู่ฝาผนังเออ
ฉันจำไม่ได้
อืม
เป้งเป้งเป้งมาซ่า ดิงดิงตัง
ที่จริงห้องน้ำต้องไปอยู่อีกห้องหนึ่งนะลูก
ไม่เป็นไร
มีทิชชู่เหรอ
ใช่ไง
อืมไว้ห้องนี้เลยใช่ไหม
ใช่เลย หมามันบ่นอะไร
อืม
ได้มาพอดีนะฮะ
อืมอ๋อ
เอาแป้งมา
มันจะตกลงนี่เลย
ชอบพอเรากด
อืม
แล้วก็ เล็บสีมัน ออกมา
มันไม่ออก
เจ้าแป้งเจ้าแป้ง เจ้าทำไมไม่ออกมาเดี๋ยวหยุด
มันเกิน
มันต้อง
อันนั้นเขาหรือเปล่า
มีอันนี้
โอ้ย
อะไร
ไว้สูงเกิน
มันไม่ได้แปลกเลย
สูงไป
แล้วทำยังไงล่ะ
เอาไว้อยู่ตรงนั้นเออ อ่า
และเราก็จะกด
เปลี่ยนพอแล้ว
อะไรไม่ได้อยู่หนึ่งคนสักหน่อย
เอาไป
อยู่เยอะเลย ไหนดูหน่อย
ยังไม่ค่อยออก
ไอ้
พอแล้ว
ทำไมแกดื้อจัง
อ้าวต่อไปเป็นยังไง
โอเคอย่าเพิ่งเสร็จเลยอะ ยังทำไม่เสร็จเลยอันนี้ห้องครัว
นี่ห้องน้ำต้องอยู่ทางนี้พอว่าห้องนี้
ห้องน้ำมันแคบเกินไปมันไม่พอดีเลย
<laughs> เอ้ยห้องนี้น่าจะเป็นห้อง อะไรนั่นมากกว่า
ห้อง
นี่นะติดกับห้องนอนนี่น่าจะเป็นห้องนอนนะ
ไม่
<laughs> ไม่สมดุลกันเลยนะบ้านหลังนี้ ตู้เย็นเอาไว้ไหน
ตู้เย็นมา
ตู้เย็นไว้ห้องน้ำอ๋ออันนี้ห้องครัว
อะไรล่ะ
ห้องครัวใช่ไหมตรงนี้นี่มันต้องเป็นห้องน้ำเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ที่มีเนี่ย ที่มี
ก็ได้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 
เออ
นี
ย้าย่เอาไว้นี่
หนูมานี่
เออ
ไอ้หนูมานี่
เออ
แล้วก็ไอ้หนูอันนี้ฮะ แล้วก็อันนี้
ยกมาเป็นเซตเลยยกมาเป็นเซตเลยอืม
แล้วก็ ยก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 
อืมโอ้ย
เอ๊ะ
<laughs>
โอ้กระจกกระจก
อืม
ดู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 อย่าเพิ่งทิ้งยา
โอ้ย
แกะไป
เฮ้ย เอาขยับอันนี้มานิดนึง
เดี๋ยว อ้าว
อ่ะแปลงตก
ตก งาน หยิบขึ้นไป
เฮ้ยมันเอาเดียวขยับมานี่
ปึ๊บ
มันใหญ่เกินไปไหมฐานเนี่ย
แล้วเราก็
เปลี่ยนฐานใหม่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกหนู โอเคแล้วก็
อ๋อเปลี่ยนไว้นี่
เดี๋ยวหนูลืมมานี่
อะไรที่ชื่อ
ใช่แล้วแล้วก็นี่ ถัง
ไว้ข้างๆอ๋อ
ชิบ แล้วเราก็
นี่อันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นห้องครัวเหรอห้องครัวห้องนี้ไหม
ไม่ห้องครัวห้องนี้
มีอะไรบ้างมีไมโครเวฟ โอ้โต๊ะเอาซิงค์ล้างจาน เออเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่มันอยู่ตรงนั้นแหละตู้เย็น
เอาซุกมก
อ่า เออ
แล้วก็
เอาปิดตู้เย็นปิดหน้าต่างเออ ตรงนี้
และเราก็ทำการ
เอาไฟใส่ด้วย
โต๊ะ
เอาโต๊ะ
ไม่มี
เอาไฟใส่ เก้าอี้ทำไมสูง
โต๊ะจีเก้า
มีกี่คน
สามคนก็พอ
อืม
แล้ว นั้น
มันไม่ค่อยติด
อันนี้ไง
อ๋อ
แล้วเราต้องทำเย็ดก่อนแล้วก็เด็ด
อืมนม อืม โอ้นมเต็มเลยว่ะ
แล้วเราก็นี่
อืม อยากกินอะไรก็ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
โอ้เยอะเลยเต็มเลย
มันก็ยังอัดได้นะคะ
อืม
มันอัดอยู่ แล้วเราก็ทำการเอาสปาเกตตี้นี่สปาเกตตี้
อืม
นี่เอา
เอาผักใส่ไหมกินผักไหม
ผัก
เออผักใส่ข้างล่างเออ
อันนี้แล้วก็ผักอีก
อยากกินผักอะไรบ้างแครอทเอาแครอทมาขอแครอทมา
แล้วก็ ไหนแครอทไหนไม่เห็น
ไง
เดี๋ยวต้องวางก่อน
อืมแครอทแครอทกับหัวหอมอะใกล้ๆกัน
แครอทกับหัวอ้อมแป๊บ
อืม
หยิบหัวฮ้อนก่อนแล้วก็แครอท
อืมมันนิ่มดีเนาะ
แล้วก็แตงกวา
ผ้ามัน smooth ดีเนาะ
แล้วก็
ไก่เอาไว้ไหนไก่
ชีสเน่า
ไก่เอาไว้ไหน
ไก่ไม่ต้อง
ไก่เอาไก่ด้วยสิเอาไก่
มันก็ค้าวไปหมดแล้วผัก
อ๋อมันมีช่องฟิตอยู่ไง <laughs> เอาไปใส่ข้างบนละไก่อะ เอาไก่เอาใส่นี่เออ
อะไรกัน
ไก่กับปลาก็ใส่ช่องฟิตไว้
ไก่กับปลากับเนื้อ
อืมใช่เนื้อมีไหมเนื้อหมูแพงใช่ไหม
<laughs>
เออเอาเนื้อเยอะหน่อยเนื้อหมูนะ
เอากุ้ง
ไข่ก็ไข่ด้วย
เอากุ้งหยิบกุ้งก่อนดิ
เอากุ้งด้วย
เอาเฮ็ดดอกซะงั้น
อืมเอาใส่ไว้นั่นแหละ
แล้วเราก็ ปลา
เอาปลาอีกอ่ะ เอาไข่ด้วยไข่ก็แพงช่วงนี้
เอากุ้ง ไข
ไข่เนื้อไก่อะไรใส่แพงหมดเลย
่ อยู่ไหน
เอาไข่ใส่นี่ใส่ฝา
ใส่ไหน ใส่ฟ้า
มันจะอยู่ไหนก็ได้ยัดลงไปนี่มันจะอยู่ไหน เอาไว้นั่นแหละ โอเค
<laughs> ยกตู้เย็นไปซะงั้นน่ะ
ฝามันสลับ
ปิด
โอเค
เปิดอันนี้
เอาอะไรใส่ข้างใน
นี่มันกดอันนี้ไม่ได้
ให้ซื้อหรือเปล่า
ไม่ได้ซื้อเว้ย อะไรล่ะโอ้ย
เออ
ก็
แล้ว
มีด
ฝาผนังนี่เหรอใส่อะไรบ้างเนี่ย
อะไร
มีที่ห้อยไหมนี่ฝาผนัง
ไม่มี
เตาแก๊ส นี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห มีการเรียงอะไรเลยโยนเข้าไปหมดเลย เอาถ้วยมีถ้วยไหม
อ้าว
อ้าว
ไม่
เอาถ้วยเอาจาน
โอ้ยเหนื่อยคอ
พอไหม
โอ้ยใส่เยอะเกินไป อะไรนะวะ มันทำไมลอยตัว
เอาล้างเลย สลับข้างเลยด้วย
มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เดี๋ยว ต้องทำเสร็จก่อน โอ้ยไม่ได้ มัน
ต้องเข้าพี่ก่อน จะวางได้ นี่เอาสิจับให้นี่ นิ่งๆสิ
เอาจานที่ล้างลงไป
เอา
แล้วก็แก้วน้ำอ่ะ
มันไม่มีตู้อีกเหรอ
ไม่โอ้ย
ตู้ใส่จานอะไรอีก
ไม่ มันปิดแล้ว โอเคพอ
พอละ
ตรงนี้ไว้ทำอะไร
ห้องนี้ทำอะไรห้องนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ห้องนั่งเล่นเหรอ
ใช่
อ๋อ
ติง ติง ติง
โอ้โห สามอันเลย
แล้วก็
มีไฟไหม โป่ง
นี่ไงไฟ
เอาไฟใส่ด้วยไฟระยะ
ก็ใส่ลงไปเลยครับผม
เอาไฟนี่ใส่เลย
แล้วก็ อัน เก็บกัน
โอ้ยโยนถังขยะไปเลย
เร็วเข้า เราจะใส่ทีวีนะ ให้อย่าใส่เยอะไฟมันไม่ใช่งานสวัสดีคือไม่
<laughs> อันนี้น่าจะอยู่ห้องครัวนะไฟ เอาขยับจากตู้เย็นใกล้ๆนะไว้ตรงนี้
โอ๊ยโอ๊ย อยู่ตรงนี้ดีกว่าดีไหม
ไฟนี้เอาไว้ห้องนอนไฟนี้
มันไม่มีที่ตั้งเอง
<laughs> เออหัวเตียง
มันเยี่ยมมากเลย
<laughs>
เราต้องมีเก้าอี้นะ เดี๋ยวเอานาฬิกาใส่ไว้ไหน
นาฬิกาใส่ไหนเอา
อ๋อเดี๋ยวทีวี
ทีวีไว้ห้องไหนห้องน้ำฮะ ห้องครัวเออ
ตรงนี้ไงก็เปิดไฟได้
เออติดฝาผนังเลย
แต่ว่ามันต้องทำอะไรเสร็จก่อน
เอานาฬิกาไว้ ห้องนอนนาฬิกา
เดี๋ยวมันต้องอันนี้ก่อน
เตียงนอนเยอะไปไหมพ่อว่า
แล้วก็ ทำไม ก็มันเยอะมากเลยก็เพราะว่า
เตียงนอนเยอะไป โอ้หลอดไฟทำไมมันเคลื่อนได้อะ
เราต้องการที่
มันต้องอันนั้นก่อนใช่ไหมมันต้องหมายถูกก่อน อันนี้ต้องไปอยู่ห้องนอน
เยอะเลย
มันมีกล่องด้วย
ไม่
นี่ชั้นวางนี่เอาชั้นวางนี้ใส่ตรงนี้ดิ เอาชั้นวางมาใส่ตรงนี้
แล้วไง เดี๋ยวแค่คิดถึงแล้ว
มันมีชั้นวางเขาเห็นจริง
อาหารน้องหมาน้องแมว
อืม
เพื่อ
อืม
รักเลี้ยง
โอ้โหรักแมวรักหมามาก จัดให้เต็มเลย
โอเค
ขอชั้นวางหน่อยชั้นวางมาใส่ตรงนี้
อะไร
เอามาใส่ตรงนี้เหมือนที่พ่อทำอยู่บ้านพัก เห็นไหม
ฉันวางไปเลยเนาะ
เออ เอายาวๆเลย เอาหลายๆชั้น
โอเคยากเลยนะ นี่ไง
เอาตู้นี้ด้วยสิ
เอ๊ะ
จิ้มก่อน
จิ้มอะไร
จิ้มแล้วก็
จิ้มมันก็กดได้เลย พอ
เออ เอาอะไรวาง
ลาลา ไม่รู้เลย
เอาพวกอาหารเนี่ยวางไว้นี่ก็ได้
เอ้ย
เห็นไหม เพราะฉะนั้น
กดวาง
นี่เอามาอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมนี่เห็นไหม
ไฟ ละ งาน
<laughs> โอ้โหอาหารแมวเต็มเลย อาหารคนไม่มี
ก็ไม่อยู่ในตู้อันนี้มาจากไหน
เอา ตู้ เอามาใช้อยู่ข้างบนหน่อย
ไม่ต้อง
จิ้มให้มันโดนก่อนแล้วค่อยถือ
อันนี้
ห้องนอนนี่ต้องมีนี่ด้วยนะเพราะว่า
เลย ยืน
เอากล่องเอาไว้เนี่ยกล่อง
เดี๋ยวสิ มันไม่มีอะไรจะใส่กล่องทั้งนั้นอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น อ๋อ เอาไว้หัวเตียงโอ้ โอเคเอาทำไมห้องนอนมันแปลกๆนะ
มันไม่ได้แปลกอะไรเลย
เอ้ามันแปลกๆเพราะว่า
มันไม่ได้แปลกยศ
เอาอะไรมาวางไว้โต๊ะข้าวหน่อย
วางยังไงมันอยู่ในตู้เย็นหมด
โอ้โหมีแต่อาหารแมวอ่ะ
ก็นี่ไงอาหารหมาเนี่ย ยืดได้ยืดเปียกได้
เดี๋ยวเช็ดตัวกันเช็ดตัวกันแป๊บนึง
เดาเดาเดาดูไว้ โอ้ย ไม่
พอแล้วลูกเยอะไปแล้วนะ
คือเป้า
คนไม่กินหรอกให้แต่หมาเอา
ใช่ ปิ้งอ่ะ จบไปสักงั้น ตรงนี้เอาไว้ใส่
โอเค
อันนี้
เอาบอก
เดี๋ยวทุกคน
อันนี้ให้เพื่อนๆก่อนมันเล่นประมาณนี้
เดี๋ยวนะทุกคน
<coughs> คลิปมันยาวไปมันจะเต็มแล้วนะ อือ จัดหนักเลย
สปาเกตตี้ต้อง
อะไรนะ เฮ้ย
นี่ทุกคนประมาณนี้นะฮะ
โอเค ประมาณนี้เลยโอ้โห ดูบ้านนั้นชาแต่งเอา
โอ้เดี๋ยวปิดทีวีก่อนปิด
ปิดทีวีได้ด้วยเปิดไฟนี้โอ้โหเปิดไฟโอ้โห
ทีวี
เปิดไฟโอ้โหเปิดไฟได้ด้วยเปิดไฟปิ้ง
เปิดไฟ
เปิดไฟโอ้โห โอ้โห
สว่างจ้ามากเลย
ดีเกมนี้มันเป็น ฝึกให้เราจินตนาการนะออกแบบบ้านเนาะตกแต่งบ้าน
ใช่
บ้านนชาก็จะประมาณบ้านจริงๆนชาก็ทำแบบประมาณนี้เนาะ เรากำลังสร้างบ้านอยู่
เดี๋ยวทุกคน ต่อก่อน
อ๋อ เอาทำอะไรต่อ
อันนี้ไง
เอาคนเข้ามาอยู่ในบ้าน
ใช่ไง
อ๋อ
แล้วก็ต้อง
เอาเข้าไปได้หมดเลยเหรอเนี่ย
มีคุณพ่อ แล้วก็คุณแม่อยู่ไหน
เอาแม่ อ๋อเลือกได้เยอะเลยมี อ๋อมีเด็กเบบีด้วย ตัวอะไรนะ โอ้โห
อันนี้ไงคุณแม่
อ๋อ อ๋อ
โอเค
โอเค3 คน
หยุด
พ่อแม่ลูก
เดี๋ยว ฉันว่าต้องขาดอะไรบ้างแล้วนะ
อ๋อโซฟา อ๋อโซฟา โซฟาสิ
โซฟาเลยแหละ
นี่ไงโซฟาตัวนี้
ไม่มันใหญ่เกินไป
เอาแต่ ตัวกลมๆนี่เหรอ
อย่ามาใส่
นี่ไม่ได้ จะได้หา ไม่เอาไม่เอา เอา ลาเพื่อนก่อน เล่นประมาณนี้แหละ มีลูกสองคนโอเค
ใช่
ในวันนี้ไม่ได้รับเลือกเดินกลับบ้าน เอากลับไปนอนได้แล้วไอ้หนูน้อย
เดี๋ยว
เอากินข้าวไหม
ไม่มี
โอเคเปิดทีวีดูทีวีหันไปทางนู้นสิ โอเค
นัชชาว่ามี 3 คนดีกว่า
เอา แต่งประมาณนี้เนาะ
โอเค
กลับออกไปข้างนอกปุ๊บมาดูบ้านดิออกหลังเมื่อกี้นี่เป็นหลังไหนนะหลังนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว หลังนี้ใช่
โอเคมันก็สร้างได้เลยสร้างได้หลายๆหลังได้กี่หลังไม่รู้ สร้างได้เยอะแยะเลยใช่ไหมสร้างตรงไหนก็ได้
มีดูใบไม้ผลิ
มันสร้างได้แค่บางจุดนะใช่ มันสร้างได้แค่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงที่เขาให้สร้างเนี่ย นี่ตรงเนี้ย
เดี๋ยว
ได้ตรงเนี้ยที่เดียว ที่ของฟรีนะ มันสามารถซื้อได้ด้วยเนี่ย
ใช
พาเพื่อนมาดูดิซื้ออะไรได้บ้าง
่ คือเราเนี่ยชอบอันนี้มากเลยทุกคนเดี๋ยวอย่าพึ่ง
อันนี้เสียตังค์นะ
อันนี้ไง เรากดเข้าไปนะคะ
เราเข้าไปดู
5 5 5 5
มันอยากเลื่อนนะ
ให้เป็นอะไรอ่ะ
ไหนดูก่อน ใจเย็นใจเย็น ตึ้ง นี่58 บาท 29 สตางค์ ได้อะไรบ้าง โอ้ได้ของเต็มเลย
มีของใหม่ ฮ่า
มีสระน้ำด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นอ่างอาบน้ำ
อ๋อ 125 ชิ้น บ้าน2 ชั้นเห็นไหม
ใช่ใช่
แล้วก็มีอะไรเนี่ยที่แบบ
ใช่ แล้วก็มีตู้เซฟด้วย
โอ้มีห้อง
มีตู้เซฟด้วย
มีห้อง
อ๋อมีสนามนะครับ
โอเค มีสระน้ำด้วยโอ้มีอันนี้ด้วยโอ้โห
ใช่
อ่างน้ำแบบ
อ่างชากุชิ
โอเคเอาลองถ้าจะซื้อก็
กดเข้าไปเลยครับ
เข้าไปได้โอเค อันนี้มันเป็นอายุของคนในวงการ
มีรหัสอยู่นะ
ปีสมมติว่าพ่อ
เฮ้ย
ปึ๊บนี่อันนี้ก็
เสร็จ ติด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 
นี่ไง Modern Mansion
โมเดิร์นแมนสั้น
58 เดินต่อไป
แล้วก็
ชำระได้ด้วยมีหลากหลายวิธีชำระโอเคถ้าใครสนใจก็ ลองเข้าไปซื้อเพิ่มเติมนะ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีอยู่แล้ว
โอเค
เล่นฟรีได้ด้วย
เค
ถ้าใครอยาก พิเศษก็ไปซื้อเอา โอเคบ๊ายบาย
โอเค
ชาไม่สบายชาต้องพักผ่อนนะ บาย ไลฟ์สดเราอยู่ไหน